นี่คือ Waitomo Cave เราไม่ไป เราผ่าน เราจะไป cave ที่ไม่จ่ายตังค์ จะดูว่ามีอะไร
Natural
ร่องน้ำที่น้ำมันกัดเซาะจะเห็นเป็นร่องๆ มีต้นไม้แล้วไอเนี่ย รูกลมๆเลย กัดเป็นรูกลมเลยหินนะไม่เคยเห็นนะ เป็นใบๆอย่างเงี้ย
ใบใบ
มอสหรือเฟิร์นไม่ใช่มอสแล้วมั้งเฟิร์นอะไรก็ไม่รู้แต่เป็นใบๆใหญ่ๆตรงนี้มันเป็นยังลักษณะแบบไหนคะ
ดูเองเลยครับ
แล้วไหนที่เขาเรียกว่า natural bridge ล่ะคะ
ส่องไปเลยครับ
ไหนอะ
ข้างบนนู่นครับ
อ๋อ นี่เหรอคะที่เขาเรียกว่าสะพานธรรมชาติ ข้างบนคืออะไรอย่างงี้เป็นทางเดินป่ะเนี่ยข้างบน
ไม่
เออ
นั่นน่าจะเป็นถ้ำอ่ะ สมัยก่อนมันก็โดนซ่อม หรือยังไงอ่ะ
เออ
งงอ่ะเอาไปอ่านนู่นไงป้าย
อ่ามีป้ายด้วยอ่ะไปอ่านป้ายค่ะไป
แต่ก็คือว่าแต่ก่อนเนี่ยเขาคาดว่ามันเป็นถ้ำ มันเป็นถ้ำหมดเลยเนี่ยถ้ำที่ยาวต่อเนื่องกันแต่ว่าพอเวลาผ่านไปเนี่ยน้ำมันก็กัดเซาะ ทำให้ไอ้ตัวไอ้ตัว หลังคาถ้ำอ่ะมันถล่มลงมา
อืม
กลายเป็นกอชคือเป็นช่องทางน้ำไหล
อืม
มีเพียงช่องตรงช่วงเนี้ยที่มันยังไม่ถล่มลงมา มันก็เลยกลายเป็นแบบเนี้ย
อืม จริงอะ เป็นภาพแบบ ภาพกระกระท้อนอะจากสีเขียวของต้นไม้อะในน้ำอะ เออ
หินงอกหินย้อยที่เนี้ยมันจะไม่เหมือนกับหินงอกหินย้อยในถ้ำทั่วไป
ไปดูกันค่ะ
รู้ มันคือ natural bridge ไงข้างบนไง
หมดเลยแล้วทีนี้ น้ำมันกัดเซาะกัดเซาะจนมันถล่มเหลือแต่ตรงเนี้ย ที่มันไม่ถล่ม
แต่เขาบอกว่าหินหินงอกหินย้อยมันจะแตกต่างจากที่อื่นก็เลยถามว่ามันแตกต่างกันอย่างไร ใครดูแล้วบอกค่ะ
มันแตกต่างยังไง
หรือเพราะมันมีสีเขียวๆอ๋อ หินงอกหินย้อยมันจะเป็นซิลิก้าเป็นสีขาวหรือเปล่าอ่าอาโซ เข้าใจของสามเท่านะคะ ที่ว่าหินงอกมันแตกต่างที่อื่นคือ เนื่องจากว่ามันเป็นสีเขียวๆหรือเปล่ามันมีสาหร่าย แต่ถ้าเป็นหินงอกหินย้อยที่ตามถ้ำทั่วไปมันจะเป็นสีขาวๆเพราะเป็นพวกซิลิก้า ย้อยที่เนี่ยมันจะมีลักษณะออกสีเขียวๆไม่มันต่างหินย้อยทั่วอื่นก็เพราะว่าพวกไอ้พวกซิลิก้าพวก limestone อ่ะมันจะหยดลงมาติ้ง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 ใช่ไหมแล้วก็กลายเป็นหินย้อย แต่ที่เนี่ยตรงเนี้ยมันหินมันนะมันมีพวกสาหร่ายมีสิ่งมีพืช มันก็เลยเอาสาหร่ายลงมาด้วยไงหินมันก็เลยลักษณะออกเป็นสีเขียวๆปนกัน มันจะไม่ใช่หินขาวๆเหมือนตามหินย้อยทั่วๆไป